วันเกิดของหนูน้อยลีชา กับหัวใจของพ่อเป้ ชีวิตของบักเป้ EP 2 ในนครหลวงเวียงจันทร์ หมู่บ้านโพนทันที่เต็มไปด้วยต้นไม้เขียวครึ้ม มีบ้านหลังหนึ่งที่อบอุ่นด้วยครอบครัวใหญ่ พ่อเป้หน้าตาดูซื่อๆ และแม่ดำที่ดูเข้มแข็ง คือเสาหลักของครอบครัวนี้ พ่อเป้เป็นคนขยันมาก แต่พักหลังหลังมานี้ แก้วที่ติดมือแกกลับเป็นน้ำกระท่อมหวานๆที่เขาดื่มเพื่อคลายเหนื่อย หลังจากขับรถรับส่งลูกๆทั้งสามคือปีโป้เปเปอร์ และลีชากลับมาจากโรงเรียนทุกวัน แม่ดำไม่ค่อยสบายใจนัก เพราะพ่อเป้ดื่มบ่อย จนบางทีก็ลืมช่วยงานบ้าน ลืมดูแลลูกๆลืม ที่จะช่วยกันเป็นกำลังสำคัญในครอบครัว วันนั้นเป็นวันสำคัญที่สุดของหนูน้อยลีชา วันเกิด บ้านทั้งบ้านประดับด้วยลูกโป่งหลากสี แม่ดำกำลังวุ่นอยู่กับการจัดของกิน และเตรียมจุดเทียน ส่วนพ่อเป้ เขากำลังยืนเปิดเพลงวันเกิดให้ลูกสาวอยู่ พร้อมมือข้างหนึ่ง ถือแก้วน้ำกระท่อมจิบน้อยๆ อย่างสบายใจ คิดในใจว่า วันนี้ลูกมีความสุข เราก็ขอพักหน่อยไม่เห็นจะเป็นไร แต่พอแม่ดำหันมาเห็นเข้าเท่านั้นแหละ ความเหนื่อยล้าที่สะสมมาทั้งวันก็ปะทุขึ้น เธอโกรธจัดจนตะคอกเสียงดังออกมาต่อหน้า ไอ้เวียงพ่อของหนูน้อยมิรินที่กำลังมองมาด้วยความตกใจ นี่มันวันเกิดลูกนะเป้ แทนที่จะช่วยกันกลับมายืนมองเฉยๆแบบนั้นอีก ทุกคนในงานเงียบกริบพ่อเป้หน้าเสียไปหมด ด้วยความอับอายและน้อยใจ ขนาดไอ้โตเสี่ยวฮัก เพื่อนรักตัวอ้วนก็ยังหยุดกินสปาเกตตี้ เขาวางแก้วลงเงียบๆ แล้วเดินออกไปนั่งข้างรั้วเมื่อมอง เด็กๆ ที่ยังคงหัวเราะเล่นกัน หัวใจของพ่อเป้มันปวดหนึบ เขาเข้าใจว่าเมียพูดถูก แต่ก็รู้สึกน้อยใจเหลือเกินที่ถูกว่าต่อหน้าคนมากมาย ตกค่ำหลังจากที่แขกกลับไปหมดแล้ว แม่ดำเดินมาหาพ่อเป้ที่โรงจอดรถ เห็นเขานั่งก้มหน้าอยู่ซ่อมมอเตอร์ไซค์ Honda Dream สีเขียว ที่ซ่อมยังไงก็ไม่เคยเสร็จสักที ย่างเงียบๆแม่ดำถอนหายใจเบาๆ แล้วพูดขึ้นด้วยเสียงที่อ่อนลงมาก ขอโทษนะ เป้ ฉันพูดแรงไปหน่อย พ่อเป้เงยหน้าขึ้น น้ำตาคลอ ฉันก็ขอโทษเหมือนกัน ฉันแค่ลืมไปว่าฉันมีใครอยู่ข้างๆ ที่พร้อมจะเข้าใจ ทั้งสองคนมองหน้ากัน แล้วยิ้มออกมาเบาๆ ทันใดนั้น หนูน้อยลิชาก็วิ่งเข้ามากอดพ่อเป้ พร้อมกับพูดด้วยเสียงเล็กๆว่า หนูขอให้พ่อแม่ไม่ทะเลาะกันอีกนะ หนูอยากได้น้องอีก วันนั้นกลายเป็นวันเกิดที่ไม่มีของขวัญราคาแพงใดๆ มีเพียงเค้กวันเกิดที่อยู่ตรงกลาง แต่มีของขวัญล้ำค่าที่สุดที่ได้รับ ความเข้าใจที่มาพร้อมกับการประสานมือกันของพ่อเป้และแม่ดำ ตั้งแต่นั้นมาพ่อเป้ก็ลดการดื่มน้ำกระท่อมลงไปมาก ส่วนแม่ดำก็พูดกับสามีด้วยความอ่อนโยนมากขึ้น บ้านพลทันซิตี้จึงกลับมามีเสียงหัวเราะและรอยยิ้มที่สดใสอีกครั้ง พร้อมหน้าพร้อมตากับไอ้โตไอ้เวียงน้องเมย์และหนูน้อยมิริน